เข้าครัวกับป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ มาทำไก่อบปี๊บกันค่ะนำเกลือนะคะ เทลงบนตัวไก่ค่ะ หลังจากนั้นก็ขัดทุกซอกทุกมุมนะคะ ขัดจนไม่มีความลื่นค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมทำเครื่องปรุงนะคะ ตั้งไว้นะคะ ให้น้ำสะเด็ดออกให้หมดนะคะ จากท้องไก่ค่ะ เสร็จแล้วมาทำเครื่องหมักกันต่อเลยนะคะ เครื่องหมักก็จะมีขมิ้นชันค่ะ รากผักชีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ นำทุกอย่างมาโขลกรวมกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาหมักที่ตัวไก่นะคะ ใส่ผงขมิ้นชันค่ะ เพิ่มสีให้ไก่นะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะ อย่างละนิดนะคะทุกคน ซอสถั่วเหลืองหน่อย น้ำปลาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นำเครื่องหมักของเรานะคะ ถูให้ทั่วตัวไก่ค่ะ หลังจากนั้นก็นำส่วนที่เหลือนะคะ ยัดลงไปในท้องไก่ค่ะ จะทำให้ไก่ของเราหอมเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ปลายมีดจิ้มๆนะคะ เพื่อที่น้ำหมักจะได้ซึมเข้าตัวไก่ดีๆค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวอบได้เลยนะคะ ใช้ถาดสำหรับรองอบนะคะ แล้วก็นำไก่ที่เราหมักไว้มาเสียบค่ะ นำเครื่องที่เหลือนะคะ นี่ป้าเล็กก็เอามายัดลงตรงคอไก่นะคะ ที่มันเป็นหนังไก่อะค่ะ ตรงส่วนของกระเพาะไก่นะคะ ยัดลงไปเลยค่ะ ด้วยความเสียดายนะคะ จะได้เพิ่มความหอมค่ะ ยัดหรือไม่ยัดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำส่วนที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปในถาดนะคะ เวลาน้ำเดือดจะได้หอมขึ้นไปอีกค่ะ นำปี๊บนะคะ มาครอบไว้ค่ะ ผ่านไป 30 นาทีแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไก่สุกหรือยัง
ไก่ยังไม่สุกนะคะ ไก่ตัวนี้1 กิโลกว่าค่ะ
ไก่เรายังไม่สุกนะคะ เราก็จะอบต่อค่ะ นำปี๊บมาคลุมไว้ต่อได้เลยนะคะ ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไก่สุกหรือยัง ว้าว น่ากินไหมคะทุกคน ครั้งแรกของป้าเล็กนะคะ ที่ทำไก่อบปี๊บค่ะ ทำออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจมากๆเลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไก่สุกแล้วนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ไก่อบปี๊บครั้งแรกในชีวิตค่ะ